นี่เป็นหมู่เลยจ้ะพี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง
งามแฮงจ้ะพุ่นน่ะ
เบิ่งติละครับ ผึ้งขาลายครับ
ป๊าดพี่น้อง อุ้ย ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยจ้ะ จุ่มงามๆจ้ะพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องขา
อุ้ย ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยจ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
อุ้ย พี่น้อง
จุ่มใหญ่แฮงครับ
อุ้ย เต็มมือเลยจ้ะ จุ่มเดียว
นี่จุ่มหนึ่งครับ
นี่จะจุ่มใหญ่
ๆ จุ่มนี้งามอยู่ครับ
จุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า เห็ดหลังเขียว
เห็ดหลังเขียวครับ ดอกจุ่มมันครับ
อุ้ย จุ่มงามแฮงพี่น้อง
สามจุ่มครับ
แนมบ่คักนี่บ่เห็นอีหลีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ และก็เอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า กลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง พาเดินทางเข้าป่าเลาะหาเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า สิหมานกันบ่ ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันศุกร์วันที่ 8 กันยายน ปี พ.ศ. 2566 ครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้ ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลเอ็งคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ เมื่อวานนี้ไปป่าสำนักสงฆ์หนองจองครับพี่น้อง ก็หมานอยู่ครับเมื่อวาน เป็นเห็ดผึ้งรวมครับ ก็ได้เห็ดปวกจุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ประมาณถึง 10 ดอก ประมาณ 10 ดอกครับเมื่อวาน มื้อนี้ก็เข้าป่าหนองเม็กครับมื้อนี้ ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าสิหมานเห็ดหยังกันแน่ครับ ไปครับ
แดงนะแดงฉ่ำจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ผึ้งขมิ้นจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย อู้ งามแฮงจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง อุ้ย ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยจ้ะ งามแฮงจ้ะพี่น้อง แดงนะแดงฉ่ำจ้ะ จุ่มหน่อยเพิ่นจ้ะ พี่จ้ะ อีกจุ่มหนึ่ง จุ่มงามๆจ้ะพี่น้อง
จูมหนึ่งครับ
แมงกินเพิ่นจุ่ม ผึ้งขาลายอีกจ้ะ จูมใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง
ฝนก็ย้อยเพราะฝนครับ
สองจูมจ้ะ จูมงามๆพี่น้อง
จูมหนึ่งครับ ฝนก็ตกมาแฮงนะครับ
จูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขา
ฝนตกครับพี่น้อง หาเห็ดได้คราวหนึ่งครับ ฝนตกแฮงครับ ไปหาหม่องหลบฝนก่อนครับ
พี่น้อง เบิ่งขาจ้ะ
จูมอ้วนแฮงครับ
จูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง
เห็ดไข่โพนครับ ผึ้งดำครับ
ดอกงามเลยจ้ะ
จูมหนึ่งครับ
ผึ้งดำจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
จูมงามเลยจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง
ดอกกำลังงามครับ
ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ
จูมหนึ่งครับ สองจูมครับ
ผึ้งขมิ้นจ้ะ
จูมเห็ดแดงหนาครับ
สองจูมจ้ะพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องค่ะ
โอ้ ยดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยจ้ะ บุกอยู่นะ
ผึ้งดำครับ
ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง แดงนะจ้ะ
ผึ้งดำครับ
จูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามมันจ้ะ แดงนะจ้ะ จูมหน่อยเพิ่น
จุ่มหนึ่งครับ แดงหนาครับ ป๊าดพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง
จุ่มใหญ่แห่งครับ
โอ้ยเต็มมือเลยจ้ะจูมเดียว ใหญ่ยังเนาะ
นี่จุ่มหนึ่งครับ
นี่จะจูมใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
โอ้ยนอนสกอย
เลยมา
บ่ได้มามือเดียวครับ
บานเลยเนาะ
ดอกใหญ่ซ้ำครับ จุ่มนี้งามอยู่ครับ
โอ้ย
อุ้ยขามีแต่ใหญ่ๆเนาะสกอย
จ้ะนี่จะจุ่มใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
ดอกนี้ก็บานครับ ผึ้งขาลายครับ
ดอกจุ่มเพิ่นจ้ะ
เห็ดนาหวานครับ แดงหนาครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ ผึ้งดำครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ ผึ้งดำครับ
จูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
ก่อแดงอีกจ้ะพี่น้อง
แดงหนาครับ
นี่เป็นหมูเลยจ้ะพี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง
งามเลยจ้ะพุ่นน่ะ
เบิ่งทีละครับ ผึ้งขาลายครับ นี่แต่จูมกำลังงามเนาะสอกอย
จ้ะ
เป็นหมู่เลยครับ จูมเห็ดกอครับ ก่อแดงครับ
งามแฮงจ้ะพี่น้อง จูมใหญ่ๆเลยจ้ะ
ดอกหนึ่งครับ
ดอกใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง งามอยู่เด้อจ้า แข็งดีฮะ สองดอกจ้ะพี่น้อง
ก่อแดงครับ
ผมนี่กำลังเห็นจ้ะพี่น้อง
ก่อแดงครับ ผึ้งขาลายครับ เห็ดหลังเขียวครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ
แดงน้อยจ้ะ
ผึ้งขาวค่ำครับ
ดอกงามแต่จ้ะพี่น้อง ขาวเขียวจ้ะ ดอกแดงหนานะ ผึ้งขาวจ้ะพี่น้อง
แดงหนาครับ
ดอกงามจ้ะพี่น้อง
จูบหนึ่งครับ
ดอกดำเลยจ้ะพี่น้อง
สองจูมครับ
แนมบ่ดีบ่เห็นง่ายเลยเนาะ สีเพิ่นแนมหายากขนาดจ้ะ ดอกจูมมันแต่ดอกดำๆเลยเนาะ
หลังเขียวครับ เสียดายนะ สกอยเพิ่น
เปื่อยจ้ะพี่น้อง
เพิ่นเปื่อยครับ เห็ดเผิ้งขาว
จูมหนึ่งจ้า เห็ดหลังเขียว
จูมหนึ่งครับ
ผึ้งขาวจ้ะ
เห็ดหลังเขียวครับ
เห็ดผึ้งขาวค่ำจ้ะพี่น้อง
เห็ดหลังเขียวครับ ผึ้งเขาครับ ดอกจูมมันครับ
โอ้ย จูมงามแฮงพี่น้อง
ดอกเถามันครับอันนี้
สามดอก
จูมมาสกอยดังนะ
จ้ะ งามแฮงบ่าวนัด
สามจูมครับ
แนมบ่คักนี่บ่เห็นอีหลีจ้ะพี่น้อง
สองดอกครับ จูมหนึ่งครับ มีแต่งามๆ เนาะสาวก้อย
จ้ะ
แกงแซ่บครับ เห็ดเผิ้งขาวคำ
พี่น้อง
ผึ้งเขาอีกครับ
งามแฮงจ้ะ
ฝั่งนี้แฮงแต่งามครับ ทางนี้เป็นจูมมันครับ
พี่น้อง ดอกน้อยมันบ่นี่ ผึ้งเขาคือกันจ้ะ
แบบนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะสาวก้อย
จ้ะ แกงแซ่บคือกันจ้ะ
สองจูมครับ
โอ้ย งามแฮงจ้ะ อ่อนซ้อนแฮงจ้ะพี่น้อง
ผึ้งไข่ ผึ้งขาวครับ
แดงหนาจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ จูมหนึ่งอยู่ทางในครับ ผึ้งขมิ้นครับ
โอ้ย พี่น้อง
โอ้ย ดอกใหญ่แท้สาวก้อย
ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
ยังแข็งอยู่ครับ
ยังแข็งดีอยู่เนาะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้ะพี่น้อง หมานจนพูนกะตาเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ กะหมานหลากหลายเห็ดอยู่จ้ะ ก็สิได้เป็นเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดผึ้งขาวคำนี่ก็มีแต่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง เห็ดก่อแดงก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ แล้วก็เห็ดหลังเขียวจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงนา เห็ดแดงน้อยจ้ะ หมานสุดๆ จ้ะมื้อนี้ หลังจากที่เว้นไว้มื้อหนึ่งเนาะ เมื่อวานเฮาก็
บ่ได้มามื้อหนึ่งเนาะ เมื่อวานไป
จ้ะ ป่าหนองจองจ้ะ มื้อนี้ก็หมานสุดๆ จ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดเนาะสาวก้อย
ค่ะ
หลังจากหยุดไปมื้อหนึ่งครับ เมื่อวานนี้บ่ได้มาครับ ป่าทางหนองเม็ก ไปป่าหนองจองครับ เมื่อวาน กลับมาป่าหนองเม็กมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวก้อย ได้จนล้นกะต่าครับพี่น้อง จนพูนกะต่าครับ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดเผิ้งรวมครับพี่น้อง เห็ดรวมๆ เห็ดก่อ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดแดงนาแดงฉ่ำครับ เห็ดหลังเขียว เห็ดก็ออกอยู่เรื่อยๆเนาะสาวก้อย หากออกบ่หลายครับ ก็ออกมาใหม่อยู่เรื่อยครับ คันว่าสิเบิดก็บ่เบิดครับพี่น้อง ก็ออกมาใหม่เรื่อยครับ เห็ดก่อ เห็ดเผิ้ง นี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งขาวคำก็ออกใหม่อยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
หากสิออกห่างๆครับพี่น้อง แนมหายากคือกันครับ เห็ดเผิ้งขาวคำ ดอกจุ่มๆ เพิ่นดอกดำเนาะสาวก้อย หายากครับ เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ 8 กันยายน ปี พ.ศ. 2566 ครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลเม็กคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ